สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับอาจารย์ภานุพลนะครับวันนี้เราก็มาถึงหน่วยที่ 11 กันแล้วนะครับกับสังคมศึกษาชั้นม.2 นะครับยังอยู่ในสาระพระพุทธศาสนาเช่นเคยนะโอเควันนี้เราพูดเรื่องอะไรกันดีนะครับพูดเรื่องใกล้ตัวครับเราพูดเรื่องของการปฏิบัติตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาครับเพื่อ การดำรงตนอย่างเหมาะสมนะครับในกระแสความเปลี่ยนแปลงของโลกและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะครับ ประเด็นที่เราน่าจะพูดถึงในวันนี้นะครับก็คือลองคิดดูสิครับว่า ชีวิตของเราช่วงนี้ครับโควิด -19 นะครับส่งผลกับเรายังไงบ้าง นะโควิด -19 เนี่ยมันเป็นปัญหาครับปัญหาเนี่ยอย่างที่บอกเลยปัญหาเนี่ยมันไม่เคยแจ้งเราล่วงหน้าว่ามันจะมาใช่ไหมแต่เราอะกลับต้องเตรียมพร้อมสำหรับปัญหาใช่ไหมเพราะว่ามันจะมาเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ไงนะครับเมื่อมีปัญหาจะเกิดความเปลี่ยนแปลงเสมอเป็นเรื่องปกติเมื่อมีปัญหาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเสมอบ้านเราดูได้ครับความเปลี่ยนแปลงหลายๆเรื่องนะครับมาจากปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วพยายามจะแก้มันนะครับแล้วการแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือการปรับตัวให้เข้ากับความเปลี่ยนแปลงนั้นเพราะนั้นเนี่ยนะครับการแก้ปัญหาอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าการแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุดแล้วทำให้เราเนี่ยสามารถอยู่ได้กับปัญหาเหล่านั้นคือการพยายามปรับตัวให้เข้ากับปัญหาให้ได้หรือว่าปรับตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เริ่มเลยลองคิดดูครับศาสนาสอนว่าให้ทุกคนเป็นคนดี ศาสนาสอนว่าทุกคนเป็นคนดีนะครับทุกศาสนาเลยนะพระพุทธศาสนาก็เช่นกันครับพระพุทธศาสนาเนี่ยบอกว่าจุดมุ่งหมายของพระพุทธศาสนาเนี่ยก็คือทำให้เราเป็นคนดีและสังคมจะสงบสุขนักเรียนคิดว่าหลักธรรมใดครับที่ส่งเสริมให้เกิดความสงบสุขในสังคมมากที่สุดครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดมาคิดเยอะนะครับเรื่องหลักกรรมค่ะอาจารย์เพราะว่าค่ากรรมดีได้ดีกรรมชั่วได้ชั่วเรื่องอะไรอีกครับ เรื่อง ศีลห้าค่ะอาจารย์ถ้าทุกคนทำตัวมีความสุขนะครับทุกคนทำตัวได้อย่างเหมาะสมแล้วก็จะมีความสุข ตอบอะไรก็ถูกครับเพราะอะไรครับเพราะหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ตั้งแต่ 2,500 กว่าปีที่แล้วนะครับเป็นหลักธรรมที่ส่งเสริมความสุขทั้งนั้นแหละครับขอให้ปฏิบัติได้จริงและนำมาปฏิบัติก็พอนะครับแต่วันนี้ถ้าจะเอาหลักธรรมสักหลักธรรมหนึ่งแล้วทำให้คนมีความสุขนะครับสังคมมีคุณภาพเนี่ยนะฮะเราจะลืมหลักธรรมนี้ไม่ได้ครับ หลักธรรมที่ว่านั่นคืออะไรนะครับดูสไลด์นี้ก่อนปัญหาคืออะไรครับความวุ่นวาย ปัญหาคือความวุ่นวายใช่ไหมปกติเราอยู่มีความสุขอ่ะพอมีปัญหาปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับเอ้ยทำไงดีทำยังไงดีร้อนรนร้อนรนร้อนรนนะครับและ จะให้ความวุ่นวายมันจบไปเราต้องแก้ปัญหาครับฉะนั้นเนี่ยพูดง่ายๆก็คือว่าอย่างสไลด์ตอนต้นเราบอกว่าปัญหามันมามันไม่เคยเตือนเราครับแต่เราต้องพร้อมในการแก้ปัญหาเสมอหลักธรรมที่ใช้ในการแก้ปัญหาไม่มีอะไรดีไปกว่านี้นะครับก็คืออริยสัจสี่ครับ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเรานี่แหละเรียนมาตั้งแต่ป .1 นะฮะจนถึงม .2 ก็ยังเรียนอยู่นะครับและจะเรียนต่อไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรบ้างนะครับทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยนะครับคืออริยสัจสี่แต่ถ้าเราแบ่งดูดีๆนะครับมันคือการกล่าวถึงผลและเหตุผลและเหตุนะครับเช่นทุกข์เนี่ยคือผล จะแก้เรื่องความทุกข์ต้องไปหาเหตุคือสมุทัยหาเหตุให้เจอแล้วแก้ตรงนั้นใช่ไหมครับ จะแก้ทุกข์เนี่ยนะครับเจอเหตุแล้วทำยังไงถึงจะไม่ไปอยู่ในเหตุนั้นอีกก็มาที่มรรคครับเป็นเหตุและจะได้ผลคือนิโรธหรือนิพพานในที่สุดอย่างนี้นั่นเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับอริยสัจสี่คืออะไรคือ1ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจครับควรจะไม่มีควรจะหนีหนีมันให้พ้นนะฮะ เหตุแห่งทุกข์ก็คือสมุทัยนะครับก็คือกิเลสควรจะละวางไว้อย่าไป ข้องแวะกับมันมากนะครับธรรมที่ควรเจริญคือมรรคครับควรจะทำอย่างต่อเนื่องนะฮะก็คือเรื่องของข้อปฏิบัติหรือทางไปสู่การพ้นทุกข์และสุดท้ายนะครับธรรมที่ควรบรรลุก็คือเรื่องของนิโรธนะครับการทำให้ทุกข์มันดับไป ง่ายๆแค่นี้ดูดีๆนะถ้าสมมุติว่าเราทุกคนใช้อริยสัจในการแก้ปัญหานะครับปัญหามีอะไรเราแก้ได้หมดพอเราแก้ปัญหาได้เราก็จะมีความสุขใช่ไหมครับถ้าทุกคนแก้ปัญหาได้หมดก็ไม่มีใครเอาปัญหาของตัวเองมันเป็นปัญหาของสังคมใช่ไหมครับก็แก้ง่ายขึ้นนะครับ มากไปกว่านั้นครับปัญหาที่แก้ยากยากก็คือปัญหาปากท้อง แก้ยากยังไงครับเพราะแน่นอนเศรษฐศาสตร์บอกเราว่าทรัพยากรมีจำกัดแต่ความต้องการไม่เคยพอฮะมีไม่จำกัดทำยังไงถึงจะไม่มีเรื่องเศรษฐกิจให้เป็นปัญหากับเรา แก้ยากครับหาเท่าไหร่ก็ไม่พออย่างนี้ต้องจัดการที่ตัวเราใช่ไหมครับ พระพุทธเจ้าก็สอนครับอย่าคิดว่าสอนแต่เรื่องพ้นทุกข์นะครับสอนเรื่องปากท้องก็สอนนะฮะเขาบอกว่า หลักธรรมใดนะครับที่ควรจะใช้ในการแก้ปัญหาเรื่องปากท้องหรือเรื่องเศรษฐกิจคืออะไรนะครับเมื่อกี้เข้าใจ concept นะ คือหาเท่าไหร่มันก็ไม่พอหรอกเรามีเยอะเราก็อยากใช้เยอะใช่ไหมเรามีน้อยเราก็ยังอยากใช้เยอะอยู่ดีจริงไหมอันนั้นเนี่ยมันต้องเริ่มต้นที่ตัวเองเนาะอ่ะก็มีหลักธรรมมาตัวหนึ่งครับคือกุญจิระทิติธรรม4นะครับก็คือธรรมะสำหรับความดำรงความมั่งคั่งของตระกูลให้ยั่งยืนนั่นเองนะฮะเขาบอกว่าอะไรครับ เขาบอกว่าทรัพย์ที่หามาได้ หามาอย่างเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเนี่ยนะฮะต้องรักษาให้ได้อยู่นานที่สุดก็คือรักษาความมั่งคั่งของตระกูลให้อยู่ได้นานที่สุดและการรักษาความมั่งคั่งไม่ใช่หน้าที่ของคนคนเดียวครับคำว่าตระกูลคือคนทั้งหมดใช่ไหมรวยก็รวยทั้งบ้านนะครับฉะนั้นก็ต้องช่วยกันทั้งบ้านด้วยนะครับให้อย่างยั่งยืนฉะนั้นเนี่ยในบ้านเรานะครับ4ข้อนี้ควรปฏิบัติอย่างยิ่งนะครับข้อแรกนัตถคสเวสนานะครับก็คือการรู้จักหาสิ่งที่หายไป สิ่งที่กำลังหมดมาเก็บไว้เช็คที่บ้านหรือยังครับอะไรสำคัญ มีพอหรือเปล่า มีไม่พอหาครับทำงานเพิ่มเอาเงินไปจับจ่ายใช้สอยมันมา2นะครับคือชินปฏิสังขรณานะครับก็คือการซ่อมแซมสิ่งของที่เป็นทรัพย์สินที่เก่าคร่ำคร่าของเก่าเนี่ยนะครับปัจจุบันก็อย่างที่บอกนะของเก่ามันก็อาจจะขายได้บ้างในบางส่วนนะแต่บางส่วนเนี่ยมันยังใช้ได้ดีอยู่นะครับซ่อมก็จะประหยัดไปเยอะเช่นเราบอกว่าซื้อใหม่ 3,000 ซ่อม 1,000 คำถามคือซื้อใหม่ดีกว่าคุ้มกว่าเฮ้ยมันไม่แน่นะ ถ้าเกิดซ่อมแล้วอยู่ได้อีกหลายปีเนี่ยซื้อใหม่อาจจะไม่ใช่คำตอบก็ได้จริงไหมฮะหรืออย่างเสื้อผ้านะครับยังใส่ได้อยู่เลยขาดนิดๆหน่อยๆเย็บนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ดูดีนะใช่ไหมฮะเราบอกอุ้ยมันเก่าแล้วมันเอาแล้วเอาลองไหม DIY ปะนั่นปะนี่หน่อยก็อาจจะได้เสื้อผ้าตัวใหม่ขึ้นมาใช่ไหมฮะอันนั้นเนี่ย ถ้าเราสามารถซ่อมของเก่าได้หมายความว่าไงครับเราก็ไม่ต้องเสียเงินซื้อของใหม่ฮะก็จะมีเงินเหลือเยอะขึ้นจริงไหมครับข้อที่3นะครับก็คือปรมิตปานะโภชนาครับรู้จักประมาณในการบริโภคครับเงินมันมีจำกัด ซื้อเต็มจำนวนเงินก็เหลือน้อยความยั่งยืนอยู่ตรงไหนครับไม่มีจริงไหมฮะอันนั้นเนี่ยรู้จักประมาณก่อนในเรื่องของการบริโภคครับว่าอะไรควรใช้อะไรไม่ควรใช้นะครับก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้ชีวิตเนี่ยนะครับสามารถมีปริมาณในการใช้ที่มากพอได้นะครับ4ครับก็คือ อธิปัจจศีลวันตะสถาปนานะครับก็คือแน่นอนที่สุดในบ้านเราครับมันมีหลายคนแต่มันต้องมีคนจัดการ1คนใช่ไหมฮะบ่อยครั้งเราก็จะบอกว่าให้แม่จัดการไปเลยแต่คำว่าให้แม่จัดการหรือว่าให้พ่อจัดการเนี่ยมันไม่ได้ระบุที่เพศหรือตัวสถานะบุคคลครับมันต้องดูที่ว่า คนที่จัดการนะครับเป็นคนที่เหมาะสมหรือเปล่าดูยังไงว่าเป็นคนที่เหมาะสมครับใครศีลเยอะสุดคนนั้นจัดการเพราะอะไรครับศีลคือปกติ จริงไหมครับศีลคือปกติแล้วถ้าเกิดเรามั่นใจว่าศีลเนี่ยคือการคุมความประพฤติถ้าสมมุติว่า เขามีความประพฤติที่ดีทรัพย์สมบัติที่เป็นส่วนกลางของตระกูลเนี่ยจะไม่ถูกใช้จ่ายอย่างไร้เหตุผล ใช่ไหมครับในเมื่อการใช้จ่ายโดยผู้มีศีลมีธรรมเนี่ยในบ้านนะครับที่เป็นคนจัดการเนี่ยไปด้วยเหตุผลนะครับมันก็ย่อมทำให้ทรัพย์สมบัติใช้ในสิ่งที่ถูกที่ควรและก็มีความยั่งยืนกลับมาเห็นไหมครับ พระพุทธศาสนาสอนแม้กระทั่งการสร้างความมั่นคงให้กับตระกูลนะครับไม่ได้พุ่งหวังให้นิพพานอย่างเดียวนะปรัชญาหลายๆอย่างของพุทธศาสนาเนี่ยปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้นะครับ ลองคิดดูครับถ้าเราบอกว่าสังคมจะสงบสุขนะครับหรือสันติสุขจะเกิดขึ้นในสังคมได้เกิดขึ้นได้ยังไงฮะ อย่าลืมนะฮะสังคมเป็นคนส่วนใหญ่ใช่ไหมเราบอกว่าทุกคนต้องเกิดสันติสุขนะทุกคนมองเห็นสันติสุขหมดแหละแต่คำถามคือมันจะเกิดได้ยังไง เราจะไปสามารถบอกคนนั้นคนนี้ทำอย่างนั้นได้ไหมคำตอบคือยากมากนะครับยากมากนะครับ วิธีง่ายที่สุดเลยก็คือว่าไม่ต้องไปบอกคนอื่นฮะดูแลตัวเองฮะคือทุกคนปฏิบัติตนเป็นคนดีจะดีที่สุดนะครับถ้าทุกคนดูแลตัวเองให้อยู่ในความดีได้แล้วทุกอย่างมันจะดีดูแลที่จุดเล็กๆที่เรียกว่าตัวเองนั่นแหละครับแล้วเดี๋ยวมันจะโอเคเองนะครับ การดูแลตัวเองให้เป็นคนดีไม่ได้ยากเลยครับมีแค่10ข้อเองแต่ถ้าเกิดสรุปจบ10ข้อนี้จะเห็นว่าจริงมันง่ายกว่า10ข้ออีกนะเริ่มต้นเลยครับเขาบอกว่าการจะเป็นคนดีเนี่ยมันไม่เหมือนกฎหมายนะมันต้องดีทั้งกายวาจาใจพูดง่ายๆก็คือว่าทำดีไม่พอพูดดีไม่พอใจต้องคิดดีด้วยนะครับกายกรรมนะครับก็เรื่องของความดีในกุศลกรรมบท10คืออะไรนะครับข้อคือ1ปาณาติปาตาเวรมณีนะครับอันที่2อทินนาทาเวรมณีอันที่3กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีคุ้นไหมครับ คุ้นแหละนะท่องทุกวันนะนั่นคือศีลข้อ1ถึงข้อ3นั่นเองนะครับ สังเกตไหมแค่มีศีล3ข้อแรกก็เป็นคนดีไปแล้ว 30% ถ้าเกิดเป็นวจีกรรมแหละครับการจะพูดดีเนี่ยนะครับมีอยู่4เรื่องแค่นั้นเองนะครับก็คือ1มุสาวาทาเวรมณีนะครับ2ก็คือปิสุนายะวาจายะเวรมณีนะครับอันที่3คือพลุสายะวาจายะเวรมณีและสุดท้ายครับสัมผัปปะลาปาเวรมณีนะครับ4อย่างที่ไม่ควรพูดครับ1คือโกหก2คือพูดส่อเสียดทำให้คนอื่นเขาทะเลาะกัน3นะครับคือคำหยาบคายและข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของการเพ้อเจ้อครับสังเกตไหมครับศีลข้อ1 2 3และศีลข้อ4ทำได้แค่ศีล4ข้อนี้เป็นคนดีแล้ว 70% ครับ เพราะโดยทั่วไปวจีกรรมที่บอก4อย่างเนี่ยนะครับอยู่ในศีลข้อ4ทั้งหมดเพียงแต่ว่าเราอ่ะไม่เคยมาแยกออกนะครับว่าการพูดที่ดีต้องประกอบไปด้วยการละเว้น4อย่างตามข้อนี้นะครับมีศีล4ข้อเป็นคนดีแล้ว4ทั้งหมด 70% นะครับอีก 30% เติมได้ครับอยู่ในใจครับได้แก่1อนัพิชานะครับ2อพยาบาทและ3สัมมาทิฏฐิอนัพิชาคืออะไรก็คือการที่ไม่โลภหรืออยากได้ของคนอื่นเขา ตรงกับศีลข้อ2ใช่ไหมครับ ตรงกับศีลข้อ2ใช่ไหมคือไม่อยากได้ของคนอื่นเขานะ อพยาบาทคืออะไรครับไม่อยากเบียดเบียนครับไม่อยากเบียดเบียนคืออะไรไม่อยากไปตีเขาไม่อยากไปลักเล็กขโมยน้อยหรือไม่อยากไปยุ่งกับลูกเมียเขาหรือไม่อยากจะด่าเขาแรงๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะอยู่ใน 4ทั้ง4ข้อเหมือนกันเป็น background ด้านการคิดเนาะและสุดท้ายคือสัมมาทิฏฐิครับคือเห็นถูกต้องตามทำนองคองธรรม ยากไหม การเป็นคนดี 100% เนี่ยยากไหมมีศีล4ข้อเป็นแล้ว70นะครับไม่โลภเป็นแล้ว80ไม่พยาบาทเบียดเบียนคนอื่นเขาเป็นแล้ว90และที่สำคัญที่สุด รู้อะไรผิดถูกอ่ะเป็นคนดีครบ 100% ครับไม่ยากเลยนะดูแลตัวเองได้ง่ายๆเองนะแค่นี้เองแค่ศีล5แล้วบวกอีก3เองเนาะง่ายสไตล์นะฮะ ลองทำดูครับเรารู้แล้วครับว่าการทำให้สังคมมีความสุขไม่มีอะไรมากไปกว่าการดูแลตัวเองให้อยู่ในความดีเสมอนะครับและความดีทำง่ายแค่ศีล5ข้อกับบังคับจิตใจเล็กน้อยนะครับช่วยหน่อยนะครับปัญหาโควิดเนี่ยเป็นปัญหาที่ใครๆเขาก็เจอครับเจอกันทั้งโลกคนไทยก็เจอเราก็เจอกันใช่ไหมฮะ เรามีวิธีแก้ปัญหายังไง ธรรมะข้อไหนที่ใช้แก้ปัญหา บอกต่อคนอื่นทีสิครับการบอกต่อเนี่ยง่ายๆครับลองทำเป็นคลิปวิดีโอไหมหนังสั้นละครธรรมะหรือเป็นพอดแคสต์ก็ได้นะถ้าแบบรู้สึกว่าไม่อยากแต่งหน้าทำผมเนี่ยเอาไปพูดใส่คลิปแล้วลงในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆก็ได้หรือเป็นอินโฟกราฟิกก็ได้นะบางคนถนัดเป็นเรื่องของงานสื่อการพิมพ์นะเป็นนวัตกรรมที่ดีนะครับนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงสังคมได้นะผ่านช่องทางออนไลน์สิครับใช่ไหมครับทำงานได้ดีแล้วก็แพร่หลายได้อย่างรวดเร็วนะครับทั้ง Facebook YouTube และ Spotify หรือ แอปพลิเคชันอื่นๆที่นักเรียนสนใจและถนัดนะครับ เป็นคนดีไม่ยากเลยสังคมสงบสุขได้ด้วยที่ตัวเราปฏิบัติตนได้อยู่ในกับร่องกับรอยกับสิ่งดีๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเจอกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ